เอ้ยเอ้ยนนท์ไป
โอ้ยหยุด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 ตีก่อนหยุดตีก่อน
ไม่ไม่ไม่หยุดไม่หยุดไปไปลงหลุมไปลงหลุม
โอ้ยคิดถึงหมู่บ้านนี้จัง
เหมาะกับนนท์ดีอ่ะ
ไปเลย
โอ้ย
ไปเลยเหมาะกับนนท์ดีเฮ้ยอย่าอย่าคิดหนีนะเว้ยเฮ้ยเล็งเล็ง
ไม่ อยู่
ไปเดินไป
ธนูมันไว้เล็งใส่มันไว้เล็งใส่มันไว้
โอ้ย อยู่ที่หมู่บ้านมันก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องไงจะพาไปไหนเนี่ยฮะ
อย่าให้มันหนี หนีหนีตายนะหนีตายนะหนีตายนะลงไป
ไม่ได้
เออ
ซ้ายมือทางมือน่ะเห็นไหมดำๆน่ะ
อะไรวะเนี่ย
นั่นน่ะลงไปเลย
หลุมอะไร
อ่ะยืนมองดูดูลองดูลองดูลองดูมันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไร
อะไรอ่ะเฮ้ยอย่าผลักนะเว้ยไปนะเว้ยเฮ้ย
ลองไปดูลองลองดูลองดู เอ้ยเอ้ยจะไม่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 
เฮ้ยหนีไปไหนอ่ะหนีไปไหนหนีไปไหน
ยิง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 
เฮ้ยโอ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 ้ยจะตายจะตายจะตาย
หยุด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 
ยอมแล้วยอม
หยุดหยุดหยุด
หยุดหยุด
แล้วยอมแล้ว
หยุด
หยุดหยุดเออ
โอเคยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วแป๊บนึงนะขอขอ
เดินไปเดินไป
เดี๋ยวนะมันทำไมมันมืดเนี่ยทำไมมีเสียงอะไรด้วยอะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าอย่าพักอย่า
มัน มันมันไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละนนท์ลงไปลงไปมันไม่มีอะไรทั้งนั้นมันไม่มีอะไรต้องกลัวนนท์ไป
เมื่อกี้มันยังไม่มีเลยเนี่ย
อ่ะนี่เดี๋ยวช่วยอ่ะเดี๋ยวช่วย
อะไรโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วเฮ้ยมืด
สู้ๆนะนนท์สู้ๆนะ
เฮ้ย Warden เย่เลยทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย อย่าอย่า ทุกคนผมจะทำยังไงดีวะเนี่ยมันมืดนี่คือไม่ใช่ภาพคลิปสีดำแต่ว่าผมมืดผมมองไม่เห็นอะไรเลยครับทุกคนผมห้ามขยับไม่อยากส่งเสียงเลยทำไม Warden มันเยอะจังวะหนึ่งสองสามกี่ตัวไม่รู้ว่ามีสี่ตัวปะเนี่ยเอาสามตัวโอเคครับผมต้องอยู่เงียบๆแล้วมันจะขึ้นยังไงวะเนี่ยต่อบล็อกนิดเดียวคือตายเนี่ยมีเจ็ดบล็อกคงไม่พองั้นทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ผมหน่อยครับให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์กระทืบไลค์ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์เลยทุกคนเราจะไปแก้แค้นเพื่อนๆกันแป๊บนึงนะขอเดินนิดนึงได้ไหม เออช่วยด้วยเฮ้ยทำไงดีขอวิธีออกก่อนนะครับ โอ้ยอย่างนี้มันก็ไม่ช่วยต่อมันต้องต่อบล็อกดินขึ้นนะครับทุกคนซึ่ง อันตรายมากเลยเออ
โหลข้างล่างมึงอยู่รอดไหมเนี่ย
เฮ้ยใครเรียกวะ ใครเรียกอ่ะเสียงใครมองไม่เห็น
มึงอยู่รอดไหมนนท์
อยู่
คิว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 
ทำไมจะจะจะมาหยอกล้อว่างั้นไม่ก็ไม่ต้องมาก็แค่นั้นแหละมาช่วยอะไร
ไม่ไม่ไม่มาช่วย เฮ้ยฟังก็ดีมันอุ้ยระวังไว้นึงจะขยับมากนี่นี่เอานี้ไปก่อนเพื่อเพื่อมันยิงอุ้ยอือแป๊บนึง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 
อะไร เฮ้ย อย่าเฮ้ยมาช่วยจริงไหมเนี่ยโหดีดิ
นี่นี่นี่เอาไว้ก่อนเลยถือถือไว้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 ก่อนแล้วก็ Ender Pearl Ender Pearl
เฮ้ยเออ โอเคโอเคแป๊บ แป๊บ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 ไม่กล้าเดินเฮ้ยอ่ะถือแล้ว
เร็วๆถือถือแล้วก็มา
ถือแล้วถือแล้วโอ้ย เฮ้ยลาก่อน Warden จึ๊บ
อือ
โอ้ยมาแล้วอยู่ไหนวะเนี่ย
เร็วๆไปที่อื่นก่อนไปที่อื่นก่อน
แป๊บหนึ่งมืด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 
มืดมืดมืดเกิดเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอยู่ไหนวะทุกคนโอ้มาแล้วเฮ้ย
อ๋อนี่ไง
เป็นคนดีปะเนี่ย
คนดีดิอ่ะนี่นี่นี่จะตายไหม
อุ้ยทำไมถึงช่วยครับทำไมถึงช่วย
อ๋อก็เห็นเมื่อกี้เราก็ไม่ได้ทำอะไรเห็นไหมเราเดินท่านี้ด้วยนี่
อ๋อแค่เป็นแฝงอยู่ในกลุ่มโจรร้าย
ใช่ใช่ก็ดูชุดเราดิ
ทุกคน กดไลค์ให้คิวโอเคไปกันเถอะ
เฮ้ยระวังนะ
นั้นเรามีคนช่วยแล้วนี่อยากจะแก้แค้นพวกนั้นมากเลยแม่งชอบแกล้งไม่รู้เป็นเพราะอะไรไม่รู้ว่า
เอา โอ้
เฮ้ยเฮ้ยมืดเฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้เข้าไปได้ไม่ได้มีคนอยู่ไหมเนี่ย
มืดมืด ไม่รู้เลยอ่ะนี่รีบวิ่งออกมาก่อนอ่ะไม่ได้ดู
มันมืดอะมองไม่เห็นน่ะเฮ้ยโอเคเข้าได้อยู่เฮ้ยมีคนมาคิวเฮ้ย
มาอยู่มาอยู่ ลบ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 
ฮึบ อืม
เฮ้ยทำอะไรอะเพื่อน
เปล่าเดินเล่นเฉยจะไปดูไอ้นนท์หน่อย
ไอ้นนท์ยังอยู่ปะ
ยังอยู่เมื่อกี้มันเหมือนโดนอะไรนะไอ้ Warden ยิงอะเกือบตายแล้วรู้สึก
เออน่าจะให้มันตายไปเลยเอ้ยแต่ถ้ามันตายมันก็ไม่ทรมานดีวะ
ตอนนี้มันกำลังอยู่นิ่งๆอยู่ไงมันไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ เออปล่อยมันไว้งั้นแหละ
ควายเอ้ยไม่เป็นไร
อุ๊ย <laughs> ใจเย็น
มันมองไม่เห็นน่ะมันโง่อ่ะ
มันไม่รู้หรอก
เฮ้ยขอบคุณมากเลยเหมือนจะนึกอะไรออกแล้วซึ่งตรงนั้นมี Warden ใช่ไหมคลิปก่อนครับทุกคนเหมือนคลิปก่อนของปีชาติปีเศษมีคนมีคนคอมเมนต์มาว่าอยากให้พี่นนท์แก้แค้นด้วยการเอา Warden ไปใส่เพื่อนโอเคอย่างนี้แหละเราจะแก้แค้นด้วย Warden นะคิวช่วยกันหน่อยนะเข้าใจไหม
โอเคโอเคเข้าใจแล้ว
โอเคครับ ของก่อนอื่นเลยขอเตรียมของก่อนเฮ้ย
ข้างบนมีคนนะข้างบนมีคน
จังหวะนี้แหละเข้าไปยื้อให้หน่อยฮึบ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 
ฮะ
ทำไร
โอ้ย
กำลัง ดูซากุระอยู่เพื่อนดูดิ
โอ้ มียังหน
โอ้โห
แล้วดูใบไม้ผลิโรแมน
มีอะไรด้วยครับทุกคน
ใช่เหรออันนี้เดือนอะไรเดือนกุมภา
ติก
โอ้มีของเนี่ย
ไม่ใช่เหรอ
เออว่ะเออฤดูหนาวนี่หว่าแล้วใบไม้มันร่วงได้ไงวะ
เก็บให้หมดเลย
จะไปรู้ไหมล่ะ
เอ้ยแล้วอะไรอ่ะเพื่อนแล้วนายบังอะไรเพื่อน
ไม่ได้บังออกดิ
โอ้ย
อ๋อโอเคอ่ะเอาแล้วนายอุดอะไรเพื่อนเอ้ย
แกล้งไงแกล้งเล่นเฉย
อ๋อ
นี่เอามันออกไปจากบ้านได้ไหม
ๆนี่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 ฮะ
เอ้ยนายนาย คิวคุณอะไรวะฮะ
แกล้งเล่นเฉยๆไป
แอบตรงนี้ก่อน
มันคืออะไรเนี่ย
ไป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 หาอะไรทำดีกว่าแล้วกุ๊กอะอะไรนะพีอะไปไหนอะ
หุ้ยของทุกคน
เออเอ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นไปหาไอ
ทำอะไรนะ
อู้ของโอ้ยดาบเอ้ยขวานทุกคนเราจะเก็บของให้หมดเลยแน่อ่าอย่างนี้แหละอุ้ยตรงนี้มีของเขาด้วยโอเคขึ้นไปได้บนดีกว่าครับ
พีดีกว่า
Ender Pearl ไม่จำเป็นเฮ้ยชุดในอะไร อู้ได้แล้วเอ๊ะนี่ไงของที่เราต้องการครับทุกคนที่เราเดี๋ยวเราเรียกคิวก่อนคิวอยู่ไหน ทุกคนคิวหายไปไหนไม่รู้ครับแต่ผมจะนั่งรอเออเฮ้ยหนึ่งสองหนึ่ง
เป็นไงบ้างเนี่ย
เฮ้ยนี่นี่นี่ตรงนี้มีของไอ้ไอ้กล่องนี้กล่องนี้เห็นไหมเนี่ยนี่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 
ทำไมอ่ะโอ้ยโอ้โห
มันเอาไปทำเรียก Warden ได้นี่
อ่าใช่ใช่ใช่
ขอเก็บนะเราจะไปแก้แค้นพวกนั้นให้มันโดนเองซะบ้างว่า
เฮ้ยมันเดินมามันเดินมามันเดินมาบังอยู่บังอยู่บังหน้าต่างอยู่
เฮ้ย โอเคด้านบนมีอะไรบ้างเนี่ย มีเตียงมีทูน่านะครับมีอะไรก็ไม่รู้เต็มเลย
ตกปลาเฉย
รองเท้าเป็ดนี่รองเท้าเป็ดนะครับเฮ้ยรองเท้าเพชรไม่มีใครแก้ว่ะ
ๆ <chuckles>
โอเคของแค่นี้เอ๊ะไม่มีบ้านหลังอื่นไหมที่มีของเนี่ยฮะ
มีมีมีน่าจะมีนะรู้สึกว่ามีคน
เอ้ยแป๊บนึงนะเหมือนเหมือนมีเดี๋ยวกินยาล่องหนก่อน กิน ปึ๊บ เจอกันเว้ย
เดินตามมาแล้วกัน
ไปดีกว่าครับเราไปแกล้งคนกันดีกว่านี่อุ้ยอยู่อะไรกันตรงนี้นะฮะ เฮ้ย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 
ไอ้กุ๊กอย่ามาบังดิอย่าตกปลา
บังอะไรคนจะกางร่มให้
นี่ เออ
อะไรเอ้ยเราเอาเอาเอ้ยกุ๊กอยาก
เออเออเอ้ย
เอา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 
หาเรื่องเหรอ
หาเรื่องอะไรพี่
อยากหาเรื่องเหรอกุ๊ก
ยังไม่ได้ตีอะไรเลย
ยังไงอ่ะ
อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันทะเลาะกันทำไม
ไปแล้วเว้ย
เฮ้ยคนจะตกปลาเฮ้ยดูอยู่ดีกุ๊กแม่งมา
อุ้ยทีนที ชอบจังเลยเวลามีใครทะเลาะกันครับ
พี่อะไรอะคนเขาก็แค่หวังดีเอาร่มมากางให้
เฮ้ย อุ้ยโทเทมมาเราขึ้นมาด้านบนดีกว่าอุ้ยแต่บ้านมันสวยจังเลยอะทำไมมันสวยทุกคนลืมบอกนี่คือหมู่บ้านของพวกเราครับเป็นหมู่บ้านแนวแบบ
ต้องไปคิวยิงเหรอ
ญี่ปุ่นเป็น Japanese นิดนึงเห็นไหมญี่ปุ่นญี่ปุ่น เฮ้ยเดี๋ยวผมนึกอะไรออกแล้ว
อะไรวะเนี่ย
หนักกว่าพี่โถ
ทำอะไรเนี่ย
หนักกว่า
งั้นผมจะลองแกล้งคน
ก็ปล่อยกูสิ
หนักอะ โอ้หนักกว่าวางนะ
ลองแกล้งคนหน่อย
ปล่อย
โอ้
ผมจะลองอุ้ม
เออได้ไป
วางก็หนัก
นี่
เออกุ๊ก
เอ้าไอ้โถลอยได้ได้ไงอ่ะ
เอออ่ะ
เอ้ยช่วยพี่ด้วย
ไอ้โถลอยได้
อะไรเนี่ย
พี่โถลอยได้เดี๋ยว
เอ้ย
ปล่อยนะเว้ย
พี่โถพี่โถลอยได้
นนท์
อะไรอ่ะ
ผมกดอุ้ม
ไอคิวไอคิวช่วยด้วย
พี่โถลอยได้ เยี่ยวเอ้า
เอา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 
เอ้าเอ้า
เดี๋ยวผมอุ้มคนต่อไป
ไม่ใช่คาถา
อะไรอ่ะ
อุ้มใครได้บ้าง
เวทมนต์เลยเนี่ย
อะไรอ่ะเกมบั๊กเหรอ
อุ้มอุ้มอุ้มคิวได้ไหมอุ้มใครได้บ้างเนี่ยไปดีกว่าครับทุกคนโอเคเรามา
นี่ นี่นี่แบบพี่ลอยได้อยากอยากได้บ้างจัง
โอเคเรามาบ้านหลังนี้กันดีกว่าครับปล่อยเขาไปเถอะโอ้ยแอปเปิลทองสวยแป๊บนึงนะมันทำไงดีวะเนี่ยของของแบบอุ้ย เนียนมากตรงนี้ เอ้าตรงนี้เป็นที่เก็บของเหรอเนี่ยแป๊บนึงนะโอเคอย่างนี้แหละ กางเกง ที่ขุดเอ้ยที่ขุดเรามีดีกว่านี้ครับเอ้ยแต่เมื่อกี้ฮะจริงอุ้มคนลอยได้อะทุกคนเฮ้ย netherite อันไหนดีกว่ากันอันนี้เอออันนี้แต่ในมีมีไฟแต่ผมไม่เอาดีกว่าทำไมโทเทมมันเยอะจังเลยว่าดีครับไปเราของแค่นี้เราเราก็จะไปทำกับดักแก้แค้นกันเลยดีกว่าเดี๋ยวไปแกล้งคนเองหน่อยแล้วกันไปอุ้มคนเล่นดีกว่าครับนี่ไงคนอยู่ตรงนี้อุ้มขออุ้มหน่อยจึ๊บ จึ๊บอุ้ม นี่
อ่ะอ่ะทำไมอ้าวทำไมกูลอยได้อ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
อะไรอ่ะ
เอ้ย
อ่ะ
คืออะไรอ่ะ
อ้าว
เอา
เอาเอาเฮ้ยไอ
โอ้ลอยได้
เอาเอาช่วยด้วย
พี
ได้ไงเนี่ยเอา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 
ช่วยด้วยเอ้ย
อ้าว
คิวมันคืออะไรอ่ะ
โดนอุ้ม
เฮ้ยคืออะไรอ่ะอ้าว
มีมอสเสริมเหรอโอ้ยข้า
นี่นี่นี่
โดนผีอุ้มช่วยด้วย
ก็ลอยได้ด้วยเนี่ยโอ้อ้าว
เอ
เอาเฮ้ยลอยได้เอา
อ้าว
ไอ้โถลอยได้อีก
เฮ้ย
อ้าวอ้าว
แล้ว
โอ้
มอสหรือ hack ใครมันจะเล่น hack ใน Survival
เออ
ไปไปดีกว่าครับทุกคน
แต่ว่าทำไมมันมันอุ้มลอยได้อะ
แป๊บนึงนะ มีอะไรให้แกล้งไหมเราจะได้ทำกับดักไหมเนี่ยทุก
นี่ไงอุ้มแล้วอ๋อ
เดี๋ยวมีอะไรให้แกล้งไหมอ่ากล่องนี่แหละกล่องลอยได้เว้ยกล่องกล่องลอยได้
โอ้ย
เว้ย
เฮ้ยอะไรอะไรเอ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ยกล่องเดินได้เฮ้ย
เฮ้ยกองลอยได้
ลอยไม่ได้เออ
เฮ้ยกล่องเดินได้
เฮ้ยเอ้ยมีของด้วยเอาเอาเฮ้ย
อ๋ออ๋อ
เอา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 
เอา
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
แล้วพีพีอยู่บน
เอ้ย
ช่วย
หัว
เกมบั๊กเกมบั๊ก
ด้วย
เอ้ยอะไรเนี่ย
เอา
ไร้สาระมาทุกคนผม
เอาพี่คิวเอา
เอ้ยอ่ะ
เอาเอาคิว
พี่คิวไปไหนอะ
ไปดีกว่า
ไปไหนอะ
เอา
คิว
คิว
เอาไปไหนเอาไป
ไม่ไม่ต้อง
พี่คิว
ไหนอ่ะ
ตามมาไม่ต้องตามมาข้า
ไปดีกว่า
อ่ะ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 
ปลอดภัยดีข้าสนุกดีอ่ะเอ้ยสนุกเว้ย
อะไรวะ
แปลก
เอา
ลาดาลาดา
คนแฮะ
เออ
บ้าเปล่าวะ
เฮ้ยคิว
น่าจะบ้า
ว่าไง
มาทำกับดักกัน
ได้กับดักเหรอแต่มันตามมาอยู่เลยหรือเปล่าเนี่ย
นี่เอาตรงนี้เลย
ตรงนี้นะ
มันงงมากเลยเว้ยว่าใครอุ้มนี่ ช่วยกันขุดหลุมมาคิวมา ขุดหลุมนะอย่าให้มีใครมานะเว้ย ขุดหลุมขุดหลุมลึกๆงั้นเดี๋ยวเราจะช่วยกันทำกับดักนะครับแล้วก็เดี๋ยวตัดไปตอนเสร็จเลยนะไว้เจอกันโอเคทุกคนเราทำกับดักเสร็จแล้วก็ได้มีคนช่วยก็คือคิวนะครับก็ผมเป็นคนขุดแล้วก็ตรงนี้นะเราเปลี่ยนกำแพงเป็นพวกมันคืออะไรอะไม่รู้อะ
มันคือสคักอะไรสักอย่าง
เอาเอาไปเรียก Warden นะครับแล้วก็เราก็เติมของแล้วข้างล่างหมดเลยเห็นไหมก็อยากพาไปดูจัง
อย่าเลย
โอเคแปลว่าอันนี้ก็คือตรงนี้มีหลุมนะครับนี่ตรงนี้มีทางเดินไปหนึ่งสองสามสี่เห็นไหมมีสี่ทางแล้วตรงกลางก็จะเป็นห้องโล่งนะครับพอลงไปใช่ไหมพอเขาส่งเสียงอะไรนิดนึงก็จะมี
เดี๋ยวมันเกิด
Warden ออกมาฆ่าพวกเขาตายนะครับประมาณนี้แหละอุดก่อน แล้วก็มีแผนมีแผนเว้ยก็คือตอนนี้ยาลองหนผมหมดเลยนะครับเดี๋ยวคิวจะไปล่อทุกคนมาครับนี่อุ้ยทุกคนฟาร์มกระบองเพชรว่ามันแบบน่าตื่นเต้นมากเลยฟาร์มกระบองเพชรนะครับก็ให้เขาไปอยู่ตรงนี้จากนั้นผมก็จะเนียนอยู่ตรงนี้ครับจังหวะที่คิวเดินมาใช่ไหมปึ๊บขุดบล็อกปึ๊บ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 ขุดบล็อกเขาก็ตกไปเลยเห็นไหมนี่คือภาพในหัวของผมเราจะมาดูความเป็นจริงกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับไปก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์เฮ้ยคิวไปล่อคนมาสิเดี๋ยวรออยู่ตรงนี้แหละโอเค
นั่นก็คือ โอเค <chuckles> โอเค ล่อเลยใช่ไหมโอเค ล่อเลยนะ
เดี๋ยวจะรออยู่ตรงนี้แหละ
ลั้ลลา ลั้ลลา ลั้ลลา
นี่ครับ
เฮ้ย ทำอะไรกันน่ะ
เขาอยู่ตรงนู้นกันครับ
เฮ้ยมาดูนี่ดิคิวไอพีมัน
โน่นโน่นเขาอยู่ตรงนู้นกัน
โชว์ skill ท่าเต้นตรงไม้ไผ่ไหนพีไปโชว์ให้คิวดูดิ
เฮ้ยมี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  มีสิ่งมหัศจรรย์ด้วย อะ ท่าอะไรอะ
มีอะไรอ่ะมีอะไรมีอะไร
เขาทำอะไรกันไม่รู้อะทุกคนผมจะแอบเนียนยังไงดี
โอ๊ยลู่เสาอะไรตอนนี้ นี่ไปนู่น ไปนู่น
<laughs>
ดูอันนี้ดีกว่า
เฮ้ย
ตามมา ๆ
ท่านี้ใช้ได้ครับ
เอ้ยมีอะไรให้ดูวะ
มีอะไรมีอะไรมีอะไร
อัศจรรย์ขึ้นมาตั้งนาน
โอ้โห
โอ้โ
Amazing เลย
มันต้องแบบสุด
ใช่
ห
ยอดมากแน่เลยวะ
Amazing พวกเราแบบอยู่ตรงไหนพวกเราอยู่ตรงซากุระ
เอาป่ะเขามาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้ว
แล้วอยู่ตรงซากุระไม่มีอะไร
เออ
ไม่มีกระบองเพชร นี่ ฟาร์มกระบองเพชร
โอ้ย
น่าตื่นเต้น
โอ้
คิวสุดยอด
มากๆเลยครับ
ว้าว
มาก
สุดยอดว่ะพี่
ว้าว
โอ้โหมันหายากนะคิวเข้ามาดูดิเพื่อน
อย่าประชดสิ ใช่
ไปดีกว่าครับทุกคนเขา
สุดยอดมาก
ว้
อยู่ตรงนี้กันแล้ว
คิว
าว
สุดยอดว่ะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามหน่อย
รู้เปล่าเรอฮะว่าไง?
จังหวะนี้แหละ
มาทำไมวะดูรู้ไปทำไมอ่ะ
นี่ นี่โยน
มา
ของใส่กระบองเพชรปุ๊บ อา ของหายด้วยนะรู้เปล่าเนี่ย
เออว่ะ
นี่เอาเลยนะ
โอ้ย
ว้าว
เฮ้ย
เอาเลยนะครับทุกคน
มันมันก็หายป่ะพี่
แจ๋ว
ปึ๊บไ
โอ้ยโย
เอ้า
โอ้ย
ป
เอ้ย
มาแล้ว Warden มาแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยวันเต็มเลย
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เกิด
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเต็ม
คิว
เฮ้ยเฮ้ยเต็มเลยอ่ะเต็มเลยอ่ะ
เลย
มันเยอะจังวะ
เอ้ย
โชคดีนะโชคดีนะโชคดีนะ
ตีดิตี ตี
ตายหมดแล้วคิว
เรียบร้อยอุ๊ย ตายหมดเลย อุ๊ย ถอยก่อนๆ
ในที่สุดในที่สุด
เป็นไง ๆ ดีใจไหม?
ทุกคน ผมแก้แค้นสำเร็จแล้วเป็นไงบ้างครับคลิปนี้สนุกกันไหมถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์เลยนะกดติดตามช่องทุกคนเลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายอยากให้แก้แค้นด้วยนะคอมเมนต์เลย